ว่ามีกี่งาน เอาสวัสดีครับผมสวัสดีทักทายสวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีทักทายไปทางช่อง YouTube บองดำ อินดี้แล้วก็ทางแฟนเพจครับผมนะครับ เป็นเจ้าที่สองของบ้านกล้วย นะบ้านกล้วยตำบลทับทัน อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องครับงานบวชครับผมนะครับรู้สึกว่าที่นี่ปีนี้งานบวช8นาคครับผมมาเป็นเครื่องที่สอง มาแล้วก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเนาะอาจารย์ ชมระบบเลยแล้วกันแนะนำก่อนทีมงานอะไร
ทีมงานชายน้อยมิวสิกแอนด์ดอดำซอซิ่งครับ
ชายน้อยมิวสิกแอนด์ซาวซิ่ง
แอนด์ดอดำซอซิ่งครับ
แอนรถดัมซาวซิ่ง
ดอดำครับดอดำ
ดอดัมใช่ไหมโอ้ใหญ่คอติดเลย
ครับ
<laughs> หยาบเลยอาจารย์อยู่ที่ไหน
อยู่บ้านเย็นครับบ้านเย็นหมู่สี่ครับ
บ้านอะไรนะ
บ้านเย็นหมู่สี่ครับ
บ้านร่มเย็นมูซี
ไอฝั่งนี้ครับ
อ๋อถัดจากบ้านกล้วยไป คือทางที่จะไปออกทะลุเลิศอรุณบอกใช่ไหม
แต่เจ้าของเครื่องเขาอยู่บ้านขาม
อ๋อแต่บองดำเตลิดไปบ้านกล้วยนู่นนะกล้วยสีสุกแล้วก็ต้องลัดมาตรงชนประทาน เอามาอาจารย์ใช้อะไรมั่งวันนี้
ก็ ใช้ไอ้โรเยนครับ
ตัว
S900 ครับ
นี้ขับ
กับเสียงกลางครับ
เสียงกลางข้างละกี่ดอก
ข้างละ2 ดอกครับ
ข้างละ2ดอกเนาะเอามา
นี่ก็โรเยน L2004
ครับผม
ขับเบสข้างละ2ครับ
เบสข้างละ2อ่ะตัวนี้
นี่ก็ S1800
S1800 อันนี้ประกอบใช่ไหม
น่าจะรุ่นประกอบหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
อันนี้ขับอะไร
ครับขับเบสครับ
ขับเบสข้างละ
ข้างละ2เช่นกันครับ
2เนาะ เบส2แท่น
ครับ
กลางแหลม1แท่น
กลางแหลมแท่น
มา
นี่ก็ มิกอันนี้รุ่นเลยผมก็ไม่รู้กันนะ
ดู mix อ่ะ mix ตัวนี้ ตัวยี่ห้อฮิปครับผมอ่ะอันนี้ใช้ไหม
ใช่ครับ
อ่ะแล้วตัวเล็กเนี่ย
นี่ก็รุ่น คาดาครับ
ใช้ไหม
ใช้ ไอ้ร้องเพลงครับเสียงไมค์
อ๋อใช้ร้องเพลงเสียงไมค์ มา
นี่ก็
โปรยูโรเทค
ใช่
ตอง 7A ครับผมแล้วอะไรไอตัวล่างใช่ไหม
ไอ ใช่ครับ
โปรยูโรเทคเหมือนกัน ไมค์ใช่ไหม
ใช่
อ่ะมา
คอร์สนี้
โฮคุโทนครับผมอันนี้กี่ channel ครับอาจารย์ อันนี้เล่นกี่ทาง
เล่น 2 ทางครับ
เล่น 2ทางเนาะอ่ะมา
ครับ
EQ Pro Eurotech ประมาณนี้ โอ้ นี่รับงานเท่าไหร่
รับงานอันนี้งานช่วยครับ
งานช่วยถ้ารับงานจริงๆ
คืนละ 1,500
คืนละ 1,500 ก็คือ2คืนก็ 3,000 ไฟหลักกี่ต้น
ไฟหลักก็ประมาณ10 กว่าต้นครับ
10 กว่าต้นเนาะ ไปที่ตู้ดีกว่ากับอาจารย์ปะ แห่นาคกี่โมงนี่บ่ายโมง
บ่ายโมงครับ
บ่ายโมงเนาะแห่นาคบ่ายโมง รถแห่มากี่คัน
น่าจะ คันเดียวหรือเปล่าครับ
คันเดียวเนาะ อ่ะมาตู้เบสเป็นสูตร
สูตร F26 ครับ
F26 ดั้งเดิมบ่นี่
ไอ้นี่เขาให้สูตรมาครับ
อ๋อแล้วเรามาตีเอง
ครับ
ของ AST
ครับ อยู่ใกล้ๆกันเลยครับ
แกอยู่บ้านไหนนะ
แกอยู่บ้านขาพัฒนาครับ
ขาวพัฒนาฝั่งนู้นบ่
ครับ
อ๋อ
ฝั่งติดกับ ไอ้ สำนักงานรถแห่จันเก่าครับ
อ๋ออันนี้ก็คือสูตรแกให้มาแล้วเรามาตีเองเป็น F26 ดอกลำโพงเป็นของอะไรครับอาจารย์
ของ คันนี้คงรอ18 นิ้วครับ
คันนี้โครงรอ18 นิ้วกี่วัตต์ ทราบไหมทราบไหม
ไม่ทราบครับ
อ๋อไม่เป็นไรอ่ะ อันนี้ก็คือทั้งหมดดอก
นี่ก็
ของคันนี้ทั้งหมดเลยไหม
คันนี้ มี PA ด้วยครับ
มี PA ด้วย
ครับ PA
คันนี้กี่ดอก
2 ดอกแล้วก็ ไอ
PA 2 ดอกคันนี้กี่ดอก
ครับ คันนี้6ครับ
6เนาะก็เป็นวันนี้8เนาะ8คูณ4
ครับ
เสียงกลางกี่นิ้วครับอาจารย์นี่
15 นิ้วครับ
15 นิ้วดอกของอะไร
ดอกนาโนวาครับ
นาโนวาเนาะเสียงแหลม
เสร็จแล้วก็ นาโนวาผสมบ้างนะครับ
อ๋อนาโนวาผสมตีเองด้วยไหมเสียงไอ้ตู้เสียงกลางเนี่ย
ใช่ครับตีเองครับ
ตีเองด้วยอ๋อเจ๋วเลยครับผมนะครับ เอาฟังเสียงดีกว่าครับอาจารย์
ครับผม
จันมา ฟังระบบเสียงของทีมงานหน่อยแล้วกันครับผมนะครับ เอ๊ะวันนี้ต้องขอเสื้อปรีชามิวสิกไปสักตัวแล้ว <laughs> เดี๋ยวอีกสักครู่ก็ได้แห่นาคแล้วครับผมนะครับ โอ้ร้อนมากเลย
กระทากันบองสลัญญาเนียง บังเอยถ้าแต่วันหนึ่งสนมเนยอาจารย์ตุกตะบังทอง ถ้าสรยาเนียงตะบันทาเน ประบางลีแต่บ บังเอยดาวพอแต่สระ เนียงมันนะเจตนา บังเอยกับรัวบังกอกควายเน เฮ้ย ไอ้ยะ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  กระทาพายจันนาทม บังเอยอุดดาวันเนียงสไรเน่ เมียนแต่ได้วันหนึ่งได้ ตะกวักหางตะบางไว้เน กระทาพนาแทงทองบังเอยตรงเรงกระดาวกระดัดเน ประบางเลียนบางกัดเน តាក់ចាត់តខ្លួន ស្រួលណាស់ណែវើយ យ៉ាងអើយបងយ៉ាងបងអើយយ៉ាងអើយណាបងយ៉ាងកថាត្រូវកៅវនឹងកស្រីនាងនឹងបានមកពីណានកថាខ្លួននាងកំមកសន្នេបងអើយទុរគតកម្មព្រាកនាងនឹងបានមកពីណា ถ้ากรมมาเรียมเราได้ปราด เฮ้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  នាងសរណអើយបងអើយស្នាអុយបកាបួនបការីកស្ឬមូនថាអនណាអើយដល់គីកាច់ពីអនយាយនឹងបកាបងអើយមិនគួរយបកាភ្លេចអនអើយដល់គីកាច់បងពុំភ្លេចដល់គីបោត
ชมแบบเท่ๆครับในผลงานเพลงฝากตอนพี่น้องครับ โง่ในสายตาเธอก็หูอยู่เน ว่าเธอนอกใจ ผู้เบิดว่าเจ้ามีภัยแกล้งโง่ยื้อใจบ่ให้เจ้าลา เห็นดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตาอย่าหาทำแบบนี้เด้อล่ะแพงป่านน้อยตาเจ้ายังนอกใจ มือเจ้าสิไปกับพ่อเข้าใจเหตุผลอยู่ล่ะได้ข้าวข้าดองกองสูงเสียดป่าคนที่นาลากลายเป็นโต เฮา เมื่อเจ้าไปดีเป็นเจ็บสับใดกั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีน้ำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆอยากออกรันเวความหักสองเฮายินดีน้ำน้องกับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงลุ่ม ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นมีสุมจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจ สำได้ มือเจ้าสิไปกับขอเข้าใจเหตุผลอยู่ล่ะได้ข้าวข้าดองกองสูงเสียดป่าคนที่นาลากลายเป็นโต เฮา เมื่อเจ้าไปดีเป็นเจ็บสำได้กลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีน้ำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆอยากออกรันเวความหักสองเฮายินดีน้ำโลก กับเขา มือเจ้าเอาเสาลงลุม ผู้แขนส่งเธอดีใจน้ำเนื้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจสำได้ ผู้แขนส่งเธอดีใจน้ำเนื้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่ม หัวใจ สำได้
พอแล้วครับ พอแล้ว พอแล้วขอบคุณทีมงานมากเลยครับผม เดี๋ยวฝากติดต่อติดตามเครื่องเสียงได้ทางไหนบ้าง
ทาง Facebook ครับ
Facebook ชื่อ
ไอ้ดอดำซาวซิ่งครับ
แล้วก็เบอร์โทร
แล้วก็เบอร์โทร 0624055372
ครับผมฝากไปด้วยอีกหนึ่งทีมงานนะครับวันนี้ก็ดีใจได้มาเจอแล้วก็ได้รีวิวให้พร้อมเลยลาไปก่อนครับอาจารย์สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม